มาเลยที่สุราษฎร์กันมั้ง
เมื่อที่บอกแต่เดียวใช่ไหมคะว่าคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ที่สุราษฎร์ของเราก็มีเช่นเดียวกันค่ะเราไปแล้วนะคะทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะท่านก็ได้ลงพื้นที่นะคะมาเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ที่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ
โดยแรกตะวันนี้นะคะที่โรงเรียนบ้านสะแดดพิทยาคมตำบลบ้านสะแดดอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายอนุชานาคาไส้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะก็ได้มีการลงพื้นที่ค่ะไปเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายชัยพรนุภาคเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะและก็มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีหัวหน้าส่วนราชการและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับค่ะ
ครับภายในกิจกรรมนะครับก็มีทั้งกิจกรรมทางศาสนานะครับนั่นแล้วก็พิธีเปิดใจความว่าโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เนี่ยกับเพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลนะครับเข้าซึ่งบริการทางการเกษตรและหนองยิงออมแก้ไขปัญหาเกษตรกรครบวงจรเลยเพื่อสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร
ค่ะ
รวมทั้งนะครับพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตนะครับทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนแล้วก็เช่นว่าการวิเคราะห์เรื่องดินวินิจฉัยเรื่องโรคนะสัตว์ประมงรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการฝึกอบรมความรู้การเกษตรให้กับประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันด้วยนะครับนี่ท่านกำลังของปึ้งปึ้งนะครับเปิดอ่านนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้มอบประกาศนียบัตรให้แก่เกษตรกรดีเด่นด้วยนะครับมอบพันธุ์ปลานะให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเขียนชานี่แหละและก็เดินเยี่ยมเนี่ยเดินเยี่ยมชมนะครับบริการเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
อืม อืม
สำมันหมาแมวนะครับตลอดจนการเยี่ยมชมบูธนิทรรศการการเกษตรแล้วก็ของภาครัฐเอกชนนี่52บูธเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ให้คำแนะนำด้านการเกษตรอย่างทั่วถึงนะท่านไปแลนูการฉีดวัคซีนน้องหมาน้องแมวนะครับฉีดนะ
ทำมั่นกันเนาะ แมวของน้องหรือว่า <laughs> ชีดแล้วชีดแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวว่าครบวงจรกันเลยทีเดียวค่ะ
ที่บ้านนั้นแมวที่บ้านฉีดแล้วนะครับ